ครับ <coughs> เตาเผาถ่าน ขอนไม้นะครับ ดำเนินเดินมาถึงจุดที่แก๊สกำลังจะหมดแล้วครับ อุณหภูมิสูงสุดในเตาอบนะครับ สามร้อยหกสิบแปด องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบางส่วนสัมผัสกับขาเตาอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้ว นะครับ ระยะเวลาในการปล่อยแก๊สทั้งหมด โอ้โห นี่นานมาก เดี๋ยวผมไล่ดูบันทึกก่อนนะครับ ปล่อยแก๊สตั้งแต่อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่ง อันนี้หกทุ่ม สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่ง เอ้ยไม่ใช่ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่งกับอีก ครึ่งชั่วโมง เพราะมันหกทุ่ม ก็เป็นสี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมงครับ เวลา เวลาปล่อยแก๊สระยะเวลายาวนานถึงสี่ชั่วโมง นะครับ ไม้ยูคาลิปตัสแห้งสนิท โอเค เดี๋ยว เตาแบบนี้ข้อดี ก็คือเราสามารถไม่ให้มันมีควันเลย เป็นเตาไร้ควัน ได้เลย นะครับ ถ้าเราไม่เก็บน้ำส้มควันไม้ แต่ว่า เราก็ออกแบบไว้ปล่อยให้ ควันมันออกหลังหลังเตาได้นะครับ เพื่อที่จะไปเก็บน้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวครั้งถัดไปค่อยว่ากัน แล้วอีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องมารอปิดเตานะครับ จริงๆก็ปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วก็กลับไปเลยได้เลย เพราะว่า ไม้ในเตาอบมันจะไม่ติดมะไม่ติดฟืนอยู่แล้ว ไม่ติดไฟอยู่แล้ว แต่ผมก็อยากรู้ว่ามันจะ มันจะรอมันมันจะปล่อยแก๊สอยู่อย่างนั้นอีกนานแค่ไหน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดดูถ่านกัน แน่นอนนะครับ อย่าหวังว่าถ่านจะได้ ถ่านต่ำกว่าร้อยโอห์มอะไรมันมีทางนะครับ ใครสนใจก็ติดตามก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ